ในเมื่อมันจะไปช่วยหาเงินให้วันละสี่ร้อยก็แล้วกัน
ฮะสี่ร้อยมีคนละครึ่งไหมพี่ อ่ะ จ่ายเงินให้พี่บุญไปแล้ว 400 เดี๋ยวผมอ่ะติดต่อลูกค้าไว้แล้ว จะไปตัดให้เขา 3,000 บาท เช่า 400 ได้ 3,000อย่าไปบอกพี่เขานะ หลังจากเราปล่อยคลิปหารายได้จากเครื่องย่อยไปอ่ะก็ได้รับ feedback ที่ดี มีทั้งคนเอาไปทำตาม มีทั้งคนเอาไปหารายได้จริง ๆ แต่วันเนี้ยเราจะมาทำให้ดูว่ามันหารายได้กันยังไง ไป อะไรนะพี่เคลียร์สถานที่ โอเคได้ครับ เดี๋ยวผมไปดูหน้างาน เอาพี่มันมีแค่นี้เองเหรอ
อ่าย่อยไปแล้วเหลือแค่นี้เอง
เอาโอเคโอเคงั้นเริ่มเลยครับ ย่อย เสร็จแล้ว แค่นี้ก็ได้ค่าขนมกินแล้ว พี่จะทิ้งก็เสียได้อะเอาไปทำอะไรได้บ้างอะครับ
ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ไงทำแล้วก็ไปขายได้
โอ้จริงด้วยผมก็ลืมคิดไปทีแรกก็จะทิ้ง พี่มันดีอะผมอยากเอาไปใช้บ้างอะขอเช่าได้ไหมครับ
ได้อยู่เนาะในเมื่อมันจะไปช่วยหาเงินให้วันละสี่ร้อยก็แล้วกัน
ฮะสี่ร้อยมีคนละครึ่งไหมพี่
โอ้ <laughs> ไม่มีรับเงินสดอย่างเดียว
โอ้กับน้อง <laughs> อ่ะ จ่ายเงินให้พี่บุญไปแล้ว 400 เดี๋ยวผมอ่ะติดต่อลูกค้าไว้แล้ว จะไปตัดให้เขา 3,000 บาท เช่า 400 ได้ 3,000อย่าไปบอกพี่เขานะ นี่ก็คือวิธีการหาเงินด้วยเครื่องย่อย 3 วิธีนะครับ ถ้าสนใจถ้าชอบเทคโนโลยีหรือสนใจสินค้าอื่น สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับ ทั้ง YouTube Facebook TikTok วันนี้ขอตัวไปรับงานก่อนส่วนคลิปหน้าเราจะทำอะไร เดี๋ยวผมเจอกัน